อ่ะ มันยากหรือมันง่าย
มันยาก
ถ้าเป็นรองทรงสูงมันง่ายเพราะข้างบนแทบจะไม่ต้องตัด แต่ถ้าลูกค้าตัดเมื่อไหร่ จะกลายเป็นความยากทันที ฐานห้าข้อขึ้นทรงด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า ลบขอบด้วยหวีใหญ่แบตเตอรี่ตัวเล็กกันขอบสะบัดเบอร์หนึ่งสะบัดเบอร์ ศูนย์จุดห้า นี่คือการสร้างฐานโอเค หัวนี้ และถ้าเราจะลักไก่ด้วยการขึ้นเบอร์หนึ่งล่ะได้ไหม
ได้
สิ่งที่ได้มาคืออะไร
ความเร็ว
ความเร็วมันจะหายไปหนึ่งขั้นตอนถูกต้องไหมครับอ่าโอเคนะ แล้วถ้าเราจะจะเราเราจะขึ้นด้วย เราจะขึ้นด้วยเบอร์ศูนย์เลยล่ะ เราจะขึ้นด้วยเบอร์ศูนย์เลยล่ะได้ไหม ฮะ อยากเขียนอะไรเอานั่นนั่นเอางี้เบอร์หนึ่งข้างหนึ่ง เบอร์ศูนย์ข้างหนึ่งเอาไหมอ่าโอเคนะ เพราะยังไงลูกค้าก็ตัดทรงนักเรียนอยู่แล้วถูกต้องไหม อ่ามาดูข้างนี้มาดูข้างนี้มายืนดูข้างนี้
ดูลำบากเลย
ฮะ
ดูดูลำบากเลย
แบตเตอรี่ โอ้ยสองตัว อ่าโอเคดูนะอ่ะอาจารย์ข้างนี้อาจารย์จะขึ้นด้วย
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์หรือเป็นรองทรงสูงนะปรับฟันถอยหลังไถ
รถไฟ
เออ
ตลอด
ผมไม่ขึ้นมาเลย
ดูดูดู อ๋อ อ๋อ นี่ไงโอเค นี่แสดงว่าอาจารย์ใช้เทคนิคอะไร
เปิด
เทคนิคเปิดหน้าแบตเตอรี่ถูกต้องไหม เห็นไหมพอถ่ายทีมมัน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 เหมือนได้งานเฟดเลยไหม ไม่ต้องละเอาเอาทั้งทั้งหัวแล้วกันจบ อาจารย์ถึงได้บอกแล้วไงว่าเวลาถ่ายแบตเตอรี่ให้เปิดหน้าแบตเตอรี่ซะ อันนี้เขาเรียกว่า freehand เช็คสูงต่ำเท่ากันไหมต่อไปเก็บหวีใหญ่
เขตอย่างงาม
ฮะ อะไร
เขตอย่างงาม
ฮะ
เขตอย่างงาม
ไม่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 อ้อมจากนู่นนะเริ่มจากนี้ก่อนก็ได้
ยกขอบ
ใช่
ยก ยกขอบ
อืม
ปกตินักเรียนไม่ค่อยเห็นอาจารย์ตัดแบบนี้ถูกต้องไหม
อืม
ถ้านักเรียนมีความเข้าใจในการในการสร้างฐานห้าข้อ นักเรียนมีความเข้าใจในการใช้แบตเตอรี่ ถ้านักเรียนมีความเข้าใจนักเรียนเข้าใจนะทำอะไรได้หมด
ไม่
แต่ถ้าเป็นผมผมผมหยิกล่ะได้ไหมเหนื่อยไหมถ้าเป็นผมหยิก เล่นยากไหมแบบนี้ ถ้าเป็นผมหยิกยากนะ
จะเหลือแค่
แฟลต top ได้เลย
เนาะ
flat top ได้เลย
ไม่ได้สอน flat top สอนให้เข้าใจในการทำงานไม่ได้สอน flat top มึงยิ่งยิ่งมึงยิ่งเข้าใจแล้วยากอยู่
อืม
อันนี้เอาเป็นว่าในเรื่องของการไถนะพูดถึงเรื่องของการไถนะ
จบ
เราเก็บต่อด้วยหวีเล็กก็ได้ หวีเล็กเก็บนี่คือเก็บอะไรขอบกลางป่ะ ฮะขอบกลางนะ เออหมุนให้รอบ นี่คือการลบขอบกลางก็ใช้วิธีอย่างนี้นะ ดูด้านหลัง ดูจังหวะแบบนี้ดูโค้ง นะขึ้นนะเออ พยายามทำให้ขอบตัวนี้มันหายอ่าโอเคจบผ่านไปเรื่องนี้ คราวนี้สิ่งที่อาจารย์บอกว่าผมแบบนี้ด้านบนความยากของมันคือการ เอาออกนิดหนึ่งครับพี่เคยสอนเยอะมากผมแบบนี้เมื่อสักครู่นี้ ก็โดนถูกต้องไหม ทำไมทรงนักเรียนที่นี่สอนให้เข้าด้านหลังเพราะนี่ไง จะต้องมาใช้แบบนี้ไง ไปต่อกันที่ทรงอเมริกันรันบิน มาดูด้านหลัง อ่ามายืนดูด้านหลังครับ ด้านหลังอาจารย์ข้างบน ย้อนกลับไปใหม่ถ้าลูกค้าต้องการเอาข้างบนออกนิดนึงใช้เทคนิคนี้ เทคนิคของทรงนักเรียน เข้าด้านหลัง เพื่อที่จะเป็นฐานของทรงอเมริกันรันบิน น้ำหนักมือ ทั้งหวี ทั้งแบตเตอรี่ แถวที่หนึ่งผ่านไปต่อไปแถวที่สองถูกต้องไหม ขยับซ้าย เช็ค เห็นไหมเห็นยังดูในหวีเห็นไหมเออ คราวนี้ก็มาฝั่งขวาเหมือนเดิม นี่แหละคือการวางมือน้ำหนักมือความสำคัญ ของทรงอเมริกันลัมบิน ทรงอเมริกันลัมบินมันจะเอาหวีพับไปบนเส้นผมอีกทีเห็นไหม เห็นไหมประมาณนี้เห็นไหม จะไม่กดหวีจะไม่กดแบตเตอรี่ นี่พูดถึงเรื่องของการวางหวีของทรงอเมริกันลัมบินคราวนี้ทรงอเมริกันลัมบินมันจะเป็นเหลี่ยม ตรงๆนะอ่าโอเค เป็นเหลี่ยมตรงๆตั้งหวีตรงๆ เดินหน้าถอยหลังมา นะเป็นเหลี่ยมนะเป็นเหลี่ยมโอเค ทรงอเมริกันรันบิงเส้นผมที่เหมาะที่สุดคือเส้นผมแบบไหน
โอ้
ตรงชี้จำเอาไว้
ตรงชี้
อาจัดเลยครับ
แล้วถ้าลูกค้าผมอยากโศกมาต้องการอยากจะตัดทรงอเมริกันรันบิงจะต้องทำยังไง
ใจใดก่อน ใจใด
ใช้ไดร์เป่าเสยด้านหน้า สามารถใส่เยลได้นิดๆเพื่อให้มันเซ็ตแข็งตัว อ่านะโอเคจะประมาณนี้ อ่ะที่เหลือ จะสอนอะไรอีกวะ จะสอนอะไรอีก
สวนนักเรียน
ส่งนักเรียน
เอาก็จะดูไงว่า
ส่งนักเรียนไม่ต้องสอนแล้วเดี๋ยวส่งนักเรียนให้นี่ตัด
เป็นไง
ให้เราตัดเนี่ยเดี๋ยวเราตัด โอเคไปละไลฟ์นี้เก็บไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ